Quick Zabb พร้อมต้อนรับว่าที่ดาวดวงใหม่ สวยแซ่บเก่งครบเครื่องสมมง Quick Zabb idol คนแรกของประเทศไทย รับเงินรางวัลใหญ่ รวมมูลค่ากว่า 500,000 บาท บริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป Quick Zabb จัดงานใหญ่เขย่าวงการประกวดด้วยการเปิดเวที Quick Zabb idol contest 2024 โดยเปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ สาวสวยไม่จำกัดเพศ อายุระหว่าง 18-25 ปี ที่มีความมั่นใจและกล้าแสดงออก มาร่วมปลดปล่อยศักยภาพในเชิงสร้างสรรค์แบบไม่มีขีดจำกัด เพื่อคว้าโอกาสแจ้งเกิดในตำแหน่ง Quick Zabb แสบไอดอลคนแรกของประเทศไทย รับเงินรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า 500,000 บาทไปครอง พร้อมโอกาสการทำงานกับ Quick Zabb พร้อมผลักดันน้องๆ Quick Zabb idol ในตำแหน่งต่างๆ ก้าวสู่สายงานอย่างถนัดเต็มรูปแบบในงานแสดง นักร้อง พิธีกร และอื่นๆ ต่อไป
โดยผู้ที่คว้าตำแหน่ง Quick Zabb idol คนแรกของประเทศไทย น้องซีโฟ นางสาวจิรพิญญา ฉิมพาลี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวมินลดา วิริยะศาสตร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวสุพิศรา พุ่มพวง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม นางสาวมีนชยา เลโทสง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ นางสาวชนันทิดา เจริญศิลป์
โดยผู้ที่คว้าตำแหน่ง Quick Zabb idol คนแรกของประเทศไทย น้องซีโฟ นางสาว จิรพิญญา ฉิมพาลี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวมินลดา วิริยะศาสตร์
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะซีโฟก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะของควิกแล้วก็ได้รับรางวัลนี้มานะคะ วันนี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางควิกนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้พวกเราทำนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
พูดอะไรเลย ส่งไม้เพื่อนได้เลย
พี่เดียวไหม
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ที่จัดงานนี้ขึ้นมานะคะทำให้คนที่มีความฝันแบบพวกเรานะคะ ได้ออกมาแสดงความสามารถค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะรู้สึกว่าได้มิตรภาพดีๆนะคะ กลับไปเยอะมากๆเลย แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอผู้เข้าแข่งขันทุกคนในวันนี้นะคะรวมไปถึงว่าวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสโชว์ความสามารถพิเศษ ถือว่าต้องขอบคุณ Quick Zabb มากๆที่ให้โอกาสพวกเราเนี่ยได้ออกมาแสดงศักยภาพที่พวกเรามีค่ะ
ก็อยากจะขอขอบคุณพี่ๆทุกคน สปอนเซอร์ทุกคนแล้วก็ทาง Quick ด้วยนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้รับตำแหน่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะมาปังนะคะ ก่อนอื่นนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางควิกแล้วก็ทางพี่ทีมงานทุกๆคนนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าเราก็ต้องลงทุนเราก็ต้องแบบฝึกเดินฝึกนั่นฝึกนี่ เหนื่อยมันแบบมามาก วันนี้ก็สำเร็จแล้วเราเข้ามาเป็นทีมของ Quick Zabb ได้แล้ว ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เอ็นดูแล้วก็ให้โอกาสค่ะขอบคุณค่ะ